ผมก็ไม่รู้จักเขามา ไม่รู้จัก มีอยู่วันหนึ่งหนังสือพิมพ์มติชนติดต่อเข้ามาขอสัมภาษณ์เด็กชื่อณัฐพงศ์ ผมก็เอ๊ะทำไมเขาดังยังไงปรากฏว่าพอไปดูในสื่อออนไลน์ เขาเอาหนัง มาพากย์ด้วยบทพากย์ที่เขาทำขึ้นมาเอง แล้วคนเข้าไปดูเป็นล้านๆใช่ไหมลูก เป็นล้านๆแล้วเขาสื่อคุยกันในสังคมออนไลน์เยอะ มติชนก็ไปเห็นก็ติดต่อเข้ามาเราก็เลยรู้พอเรารู้เราก็นำเขาไปออกสื่ออยู่หลายอันอยู่รู้สึก ASTV ก็ออกไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ The Nation นะครับก็เด็กสื่อสารมวลชน เพราะฉะนั้นถ้าลูกศิษย์ของท่านมาอยู่ที่เราไม่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่ใช้เวลาว่างให้ไร้ประโยชน์ใช้เวลาว่างอย่างเงี้ยเขาก็จะมีชื่อเสียงขึ้นมา ท่านลองเข้าไปดูนะครับเอ๊ะมันเข้าเว็บได้ไหม เข้าได้ไหม เข้าเว็บมหาลัยก็ได้ไหมแต่ไอ้เว็บที่เขาพากเนี่ย สักนิดหนึ่งเข้าได้ไหม คนดูเป็นล้านนะเป็นล้านครับพี่น้อง ก็เป็นผลิตผลของความชื่นใจนะครับว่าทำไมเขาทำได้ใครไม่ดูนะลูกนะต้องเข้าไปดู ที่บ้านเราเข้าเว็บได้ยัง อยากให้ท่านติดตามความเคลื่อนไหวของมทรธัญบุรีผ่านเว็บไซต์จังเลยที่นี่เราเคลื่อนไหวอะไรอยู่ตลอดนะครับขออภัยอีกนิดนึงอีกคนหนึ่งกำลังเดินทางมาถ้าท่านตื่น6 โมงเช้าท่านจะเห็นเขาอ่านข่าวไทย PBS ธีรเดชงามเหลือความจริงอีกคนหนึ่งเราอยากเชิญเข้ามาแต่มาไม่ได้เพราะเขาต้องเอาข่าวเที่ยงวันนี้คุณสายสวรรค์ขยันยิ่ง เนี่ยศิษย์เก่า อันนี้เป็น sample เล่าให้ฟังไม่ได้โม้นะครับเล่าสู่กันฟังนะครับ ผมก็จะขออนุญาตเริ่มต้นการสนทนาเริ่มจากท่านอาจารย์ดร.สรพงษ์อันนี้ก็เป็นความภูมิใจ อาจารย์เขาไปได้ไกลกว่าที่เราคิดนะครับอยากจะให้อาจารย์ได้เล่าประสบการณ์การเรียนที่นี่การทำงานแล้วข้อคิดที่น่าจะฝากไว้กับท่านคณาจารย์กับน้องๆเชิญครับ
ฮัลโหลครับครับสวัสดีครับผมสรพงษ์นะครับ ก็วันนี้อาจจะประมาณนิดนึงนะครับเพราะว่าเห็นมีแต่อาจารย์เยอะๆค่อนข้างเยอะนะครับก็ ในผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อสรพงษ์นะครับอยู่ปัจจุบันนี้เป็นอาจารย์อยู่คณะวิศวะครับอยู่ภาควิชาวิศวกรรมวัสดุนะครับวันนี้ผมมาจัดบูธข้างหน้าด้วยนะครับถ้ามี ข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคณะวิศวะถามผมได้ครับ ขอเล่าประวัติตัวเองนิดนึงนะครับคือ ผมมาเรียนนี่ตั้งแต่ ปี37รหัส37นะครับก็10กว่าปีนะครับอาจารย์แล้วก็ เรียนหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์4ปีครับสาขาวิศวกรรมพลาสติกครับ แล้วหลังจากนั้น เขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่าเรามีความอยากจะไป เรียนต่อครับก็เลยมาสมัครเป็นอาจารย์ได้ทุนตอนปีสุดท้ายครับ ปีที่4นะครับปีที่4ของราชมงคลนะพอดีผมได้โอกาส ได้ทุนนะครับ ตอนเรียนป.ตรีแล้วก็ได้ไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับมหาลัยเกียวโตนะครับถ้า นักเรียนก็คงได้ยินถ้าใครเคยอ่านหนังสือการ์ตูนนะครับเคียวไดเคียวไดพวกนั้นนะครับ นะมาเป็นมหาลัย ถ้าเทียบกันในคณะวิศวะของทั้งหมดในประเทศญี่ปุ่นก็น่าจะเป็นอันดับ1อันดับ2ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ ถ้าเล่าชีวิต สมัยเรียนเนาะอาจารย์เนาะนะครับ ปี37ผมมาเรียนที่นี่ แทบจะไม่มีตึกที่อาจารย์เห็นอยู่ทุกวันนี้ครับ มีเฉพาะตึกวิศวะซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าอะไรก็ตามที่บุกเบิกนี่เขาจะส่งวิศวะไปเป็นกองหน้ากล้าตายก่อน แล้วก็ตายจริงๆครับ <laughs> ครับก็ผมมาเรียนตั้งแต่ปี37แล้วก็ดินแถวนี้ยังเป็นดินแดงอยู่เลยครับเราก็ค่อนข้างลำบากนิดนึง สมัยนู้นเรียน ที่นี่กับเทเวศ สลับกันท่านอาจารย์หลายๆคนคงเคยได้ยินวิศวะเทเวศนะครับนั่นแหละครับก็เราก็เรียนที่คลอง6แล้วก็เรียนที่เทเวศนะครับ ปัจจุบันนะครับก็ ผ่านไป10 กว่าปีวิวัฒน์เราก็ต้องมีการพัฒนานะครับเราพัฒนาได้ถึงขั้นที่ผมกล้าพูดได้เลยว่า ไม่น่าเป็นรองใครนะครับ ในส่วนตัวของผมเองแล้วก็ในส่วนของคณะวิศวะในที่นี้ผมขอพูดในฐานะศิษย์เก่าแล้วก็เป็นอาจารย์นะครับ ปัจจุบันนี้คณะวิศวะเรานะครับ ได้รับการสนับสนุนจากมหาลัยมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เหมาะสมกับนักศึกษาหรือนักเรียน ที่ต้องการเป็นวิศวกรที่แท้จริงวิศวกรนักปฏิบัตินะครับว่าง่ายนะครับจะสังเกตว่าอาจารย์แต่ละท่านที่เป็นอาจารย์สอนคณะวิศวะนี่จะ มือไม้นี่เปิงหมดเลยครับ <laughs> ก็เรียก ทั้งออกทั้งเชื่อมนะครับออกเชื่อมต่อไฟอะไรเองนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างเองเกือบทั้งหมดนะครับและพยายามถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ให้กับนักศึกษานะครับ ถ้าท่านอาจารย์น่าจะเป็นช่วงบ่ายนะครับที่จะเดิน ทัศนศึกษานะครับเดินดูแต่ละภาควิชานะครับในส่วนตัวของผมผมจะอยู่ภาควิชาวิศวกรรมวัสดุนะครับหรือว่าวิศวกรรมพลาสติกนะครับ คณะวิศวะเราส่วนใหญ่แล้วนะครับ นักศึกษา ประมาณสัก 90% นะครับจบกลับไปแล้วมีงานทำ อีก 5% เป็นเจ้าของโรงงานคือ เจ้าของโรงงานส่งลูกมาเรียนอะไรเงี้ยครับนะครับเป็นลูกเถ้าแก่ว่าง่ายส่วนอีก 5% จะเรียนต่อนะครับปัจจุบันนี้ของคณะวิศวะเรามีเปิด ปริญญาโทด้วยนะครับถ้านักศึกษาคนไหน เรียนดีเราก็ให้ทุนนะครับหรือแม้กระทั่ง ถ้าจบเรียนจบป.ตรีแล้วเขามีความ มีใจรักราชมงคลแล้วก็อยากเป็นอาจารย์หรือ มีใจที่อยากเป็นนักวิจัยนะครับ มีอาชีพหนึ่งปัจจุบันนี้คือเป็นอาชีพนักวิจัยนะครับแต่ท่านอาจารย์หลายๆท่านก็คงทราบนะครับแต่เรื่องรายละเอียดเนี่ย ผมขอพูดอีกทีหนึ่งนะครับในที่ซุ้มของคณะวิศวะนะครับมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งคือเป็นอาชีพนักวิจัยนะครับพวกนี้เราก็สนับสนุนครับทางคณะวิศวะเราจะพยายามติดต่อทุนอะไรต่างๆให้นะครับ ไปเรียนต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกซึ่งในเคสกรณีผมก็ได้ทุนของคณะวิศวะไปนะครับแล้วจบกลับมาก็มาช่วยงานทางนี้ได้สักประมาณสักปีนี้เป็นปีที่3ครับ ส่วนก่อนหน้าที่จะจบ กลับมาเนี่ยผมได้เรียนต่อเขาเรียก postdoc ก็คือเรียนหลังด็อกเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับอีก2ปีนะครับ ก็คร่าวๆก็คงประมาณนี้นะอาจารย์เวลา มีไหมครับพอมีอีกไหมครับ <laughs>
ได้ครับเชิญเลยครับ
พอดีผมเป็นคนพูดน้อยครับอาจารย์ <laughs> ก็อยากจะเรียนอาจารย์ทุกๆท่านนะครับหรือว่าเป็นครูเนาะอาจารย์เนาะนะครับเป็นครูนะครับ ก็ สิ่งที่ผมเน้นย้ำก็คือว่าที่พวกเรามาพูดเนี่ยไม่ได้มาโอ้อวดตัวเองว่าเก่งขนาดไหนดีขนาดไหนแต่สิ่งที่เราจะอยากจะบอก อยากจะสื่อให้อาจารย์ไปสื่อกับนักศึกษาของอาจารย์คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์เห็นประสบความสำเร็จเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเราเริ่มต้นกันที่นี่เริ่มต้นที่ราชมงคลแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้น นักศึกษาหรือว่านักเรียนคนไหนที่มาเรียนที่นี่อาจารย์เลือกสถานที่ไม่ผิดครับเลือกที่ถูกต้องแล้วอันนี้คือผมยืนยันได้ด้วยชีวิตที่ผ่านมาของผมนะครับเพราะว่า อาจารย์ส่วนใหญ่ที่เป็นอาจารย์ศิษย์เก่าจากที่นี่นะครับ ก็เป็นอาจารย์จากว่าง่ายตามหัวเมืองต่างๆของประเทศไทยอย่างส่วนตัวผมก็มาจากเด็กบ้านนอกนะครับเด็กบ้านนอก ผมเคยเลี้ยงวัวมาก่อน พ่อแม่รับราชการครับทั้งตระกูลผมรับราชการ มาทั้งหมดนะครับก็เคยเลี้ยงวัว บ้านผมอยู่นครสวรรค์นะครับอยู่เก้าเลี้ยวสมัยก่อนผมจำได้เลยคือ ออกจากบ้านนี่คือต้อง เขาเรียกต้องนั่งเรือหางยาว ปัจจุบันนี้นะครับของทางคณะวิศวะเราก็ประมาณสัก ครึ่งหนึ่งหรือประมาณสัก 50% ถึง 70% จะเป็นเด็กมาจากเด็กต่างจังหวัดนะครับเราจะเน้นเด็กทางนี้มากเพราะว่า ส่วนใหญ่เรามาจากทางนี้นะครับนะฮะว่าง่ายคือพยายามลงให้ถึงชุมชนนะครับ ก็เราจะสนับสนุนเด็กส่วน เด็กต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่เพื่อให้เขา มีอาชีพประกอบรายได้กลับไปช่วยเหลือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างๆหรือว่าช่วยเหลือชุมชนนะครับ ก็วันนี้ตื่นเต้นนิดนึงนะอาจารย์พอดี ไม่มีสคริปต์ครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ มีผมจะพยายามยืนอยู่ประจำบูธของคณะวิศวะนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายถ้าได้โอกาสก็คือจะพาทัศนศึกษาของ คณะวิศวะน่าจะเป็นคณะที่ใหญ่ที่สุดในที่นี้นะครับมีทั้งหมด10ภาควิชานะครับเราเปิดเรียนการเรียนการสอนอยู่ทั้งหมด16 หลักสูตรป.ตรีนะครับปริญญาตรีแล้วก็9หลักสูตร ในสาขาปริญญาโทแล้วก็ เราพยายามดันหลักสูตรให้ผ่านเพื่อเปิดปริญญาเอกปีหน้า อาจารย์ท่านไหนอยากจะมาเรียนปรับวุฒิก็ได้นะครับ <laughs> หรือว่าอยากจะมาเป็น ย้อนกลับมาเขาเรียกนะอาจารย์กลับมาเป็นวัยหนุ่มวัยสาวอีกครั้งหนึ่งมาเป็นนักศึกษาก็ได้นะครับ <laughs> ทางพวกผมยินดีครับเพราะว่า เรา ทางคณะวิศวะเราเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งคือว่าเราพยายามช่วยเหลือเด็กต่างจังหวัดแล้วก็เด็กที่ตั้งใจเรียน เก่งไม่เก่งเนี่ย เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับถึงแม้นักศึกษาที่ไม่เก่งเนี่ยเราพยายามจะ ปั้นดินให้เป็นดาวนะครับให้ได้นะครับเหมือนกับอย่างที่ราชมงคลปั้นอาจารย์พวกผมขึ้นมานะครับ ก็อยากจะเรียนให้อาจารย์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งคือว่า เลือกที่นี่ไม่ผิด ครับ ขอบคุณครับอาจารย์
ครับขอบคุณนะครับดร.สรพงษ์ อาจารย์พูดไม่เก่งไม่เป็นไรหรอกเพราะเราไม่ใช่นักการเมืองนะฮะ อาจารย์คนเนี่ยพอเล่าประวัติเก่าแปลว่าเริ่มมีอายุเขาบอกมีปี37โอ้ผมมา35ลำบากกว่านี้ต้นไม้ไม่มี รถเมล์เนี่ยขึ้นจากรังสิตมา ถึงหน้าวัดเขียนเขตไฟไหม้วิ่งลงสนุกครับอาจารย์ รออีกเป็นชั่วโมงพอรถเมล์มาขึ้นไม่ได้ คนมันแน่นขึ้นเท้าได้เท้าเดียว เราจะเรียกเขาว่าเขียวสะอื้นนะ เดี๋ยวนี้สบายครับขึ้นรถพัวตรงนี้ ไปลงอนุสาวรีย์มันจะมีรถตู้ครับ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลงตรงอนุสาวรีย์ได้ อาจารย์ขึ้นอนุสาวรีย์40 นาทีถึงแล้วครับแป๊บเดียวลงตรงข้างรั้ว ทำนองนั้นผมใช้บริการบ่อยประหยัดนะครับเคยเจอเด็กเขาเจอผมบนรถเหมือนกันบอกอาจารย์ ทำไมนั่งรถตู้ผมก็นึกในใจแล้วจะให้กูเดินไปไงนึกเล่นๆนะครับมันก็ต้องนั่งรถตู้อันนี้ชีวิตจะได้ไม่ทุกข์นะครับอย่าไปเครียดมาก ผมคุยกับเด็กว่าพยายามเวลาเขาถามว่าเรียนที่ไหนกรุณาบอกว่าเรียนราชมงคลธัญบุรี เพราะว่าบางคนไม่รู้จักกับรู้จักคลองหก เรียนไหนเรียนคลองหกปรากฏราชมงคลธัญบุรีคนก็ไม่ค่อยรู้จัก อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมก็เลยบอกว่าพยายามบอกว่าเรียนราชมงคลธัญบุรีแล้วกัน เดี๋ยวเธอไปถามว่าเรียนที่ไหนเรียนคลองหกมันจะถามมึงพายเรือไปเรียนหรือเปล่า ทำนองอย่างนั้นนะครับ นี่เพิ่งมาล่าสุดท่านคงเห็น6 โมงเช้ากรุณาตื่นมาดูประจำหน่อยนะครับ เคยเห็นไหมครับเนี่ยตัวจริงเสียงจริงนี่คือผลิตผลของความภูมิใจเนี่ยเทนมากับมือ ถัดไปเอาใครต่อ ท่านจะไม่เคยเห็นการสนทนาที่ถามว่าใครจะต่อ ทำอะไรไม่ให้มันเหมือนชาวบ้านนะ ณัฐพงษ์โชว์นิดหนึ่งหน่อยไหมลูกชื่อแซกนะครับอ่ะดูที่เขาพากเป็นภาษา ที่เขาทำ สุดยอดเลยแซกเนี่ย เขาไม่
ป้าป่าคะหนูมีข่าวดี
มีคอนเสิร์ตลูกทุ่งเสียงอีสานมาเปิดอยู่ที่หน้าแพนโดร่า
ปล่อยป้ายก็มาดิแหละ
มีเพลงจังซี่มันต้องถอนไหม มีแน่นอน แต่ตอนนี้เขายังไม่ร้องเลย โฆษกบอกว่าปอยฝ้ายจะร้องเพลงนี้แน่ แต่ว่าเป็นเพลงที่สอง ตอนนี้เขาร้องเพลงแรกอ้าวเราจะทันไหมเนี่ย บอกให้พวกเขารีบหน่อยสิ
รีบหน่อยป้าป่าเดี๋ยวอดดู
เพลงแรกใกล้จะจบแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะไปกันยังไงล่ะ
คงไม่ทันแล้วเหรอ
ฮะ
เพลงแรกมัน3 นาที นี่หมดไป5 นาทีเพราะมัวแต่เถียงกันอยู่เนี่ยคงทันหรอกแต่ไม่เป็นไรผมมีตั๋วบาเบิร์ดอยู่
พี่เบิร์ดอีกแล้วเหรอ จะเปิดฟออีกแล้ว โคตรเบื่อเลยอะ
ใช่แต่ เห็นว่าคราวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะดารารับเชิญเพียบเลยอ่ะ ฟังนะพิงกี้นี่ แคทอังกฤษนี่ จินตลาพูนลาภยังมาเลยเธอชอบไม่ใช่เหรอฮะ เพียงแต่ว่าเขามากับป่าเบิร์ด นะเดเทนี่นะไปเถอะนะนะ
เขาไม่อยากดูป่าเบิร์ด
ป่าเบิร์ดเถอะ
เขาจะดูคอนเสิร์ตเสียงอีสาน ไปไป
เซ็กซี่มันต้องถอนนะมันดังมากเลยนะ
เขาไม่อยากดูแบบสดๆนะพาไปดูแต่ป่าเบิร์ดนั่นแหละ
ของเขาแรง
คนมันชอบหมอลำมันจะให้ดูแต่ป่าเบิร์ด ปวดตับ
จับมันมัดเอาไว้
อ๋อฉันก็อยากดูคอนเสิร์ตเสียงอีสานนะจะทำไม
โอเคเนาะ เอาแค่นี้แซกทีนี้ครูจะถามนะครับ เคยอาจารย์ แซกเรียนอยู่สาขาอะไรลูก
เรียนอยู่สาขาถ่ายภาพและเทคโนโลยีการถ่ายภาพและภาพยนตร์ครับคณะสื่อสารมวลชน
จบที่ไหนมา จบที่ไหนมาฮะ